สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้มาอยู่กับช่องบ่าวไก่พาทำแซ่บนัวพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้บ่าวไก่สิพามาชมถนนหนทาง อยู่ที่พระราม 2 หรือถนนหมายเลข 35 นั่นเอง มาเบิ่งการก่อสร้างถนนหนทางของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดคืบหน้าไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ๋ย ก่อนสิไปรับชมเนาะครับเนาะ อย่าลืมให้กำลังแรงใจบ่าวไก่แหน่เด้อครับ ซอยกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์บ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจะเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะ ไปรับชมนำบ่าวไก่เลยพี่น้องเอ๋ย พี่น้อง ที่นี่ก็ยาวนาน ถ้าเสร็จสิ้นแล้วคาดว่าสิยาวที่สุดในประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ ถนนหนทาง ทางด่วนเส้นนี้พี่น้อง ว้าว บ่าวไก่มาเห็นแล้ว ตื่นตาตื่นใจหลายพี่น้องเอ๋ย หลังจากบ่าวไก่กลับมาจากต่างจังหวัดเด้อพี่น้อง มื้อนี้สายเดี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวโบบ่ได้มานำเด้อพี่น้องเด้อ เมือเฮ็ดงานคนละหม่องกันพี่น้องเอ๋ย งานคนละที่ คนละที่คนละทางเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบเพิ่นสิอยู่สมุทรปราการ บ่าวไก่เองสิอยู่แถวรามอินทรานั่นเองพี่น้องเอ๋ย นี่คือถนนพระราม 2 พี่น้อง มุ่งหน้าไปทางใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พาชมบรรยากาศถนนหนทางคือเก่าพี่น้องเอ๋ย เอาภาพบรรยากาศถนนหนทางมาต้อนพี่น้องคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง ว้าว ไปรับชมนำบ่าวไก่ต่อเลยพี่น้องเอ๋ย นี่พี่น้องเอ๋ย ภาพบรรยากาศข้างหน้าเพิ่นก็ยังก่อสร้างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเพิ่นเฮ็ดคานบนนี่มาฮอดสุดเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ สุดเท่านี้แล้ว แล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดต่อไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ทางนั้นเพิ่นกำลังขึ้นคานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ รูปแบบอาจสิต่างกันเนาะครับเนาะ ทางนั้นสิเป็นทางตรงเด้อพี่น้อง คานตรงนี่พี่น้องเอ๋ย ทางนี้ก็ยังบ่ทันได้เชื่อมต่อกัน อีกประมาณบ่เกินเดือนมั้ง 2 หรือ 3 อาทิตย์นี่ครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดต่อกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเอ๋ย โอ้ สุดยอด อลังการงานสร้างอีหลีพี่น้องเอ๋ย พาชมเด้อ มื้อนี้พาชม โธ่ พี่น้องเอ๋ย นี่พู้นนะ แบบเพิ่นเนาะครับ อันนั้นข้างบนอาจสิเป็นคานหรือว่าไอ้ตัวสิยกแผ่นรองอันนั้นขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวไก่ก็จักเอิ้นว่าอิหยังเนาะ บ่าวไก่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ว้าว สุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีพี่น้องนี่ ทางนี้ก็ก่อสร้าง ทางพี้เฮ็ด โอ้ย พี่น้องเอ๋ย โอ้ย สะมาสะออนหลายเด้ สะออนหลายพี่น้องเอ๋ย สะออนแฮง ตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนถนนหมายเลข 35 นะครับเนาะ หรือถนนพระราม 2 นั่นเอง มุ่งหน้าไปกรุงเทพมหานครพี่น้องเอ๋ย ว้าว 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 พี่น้องเอ้ย นี่สองทางสองเลน โอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วสะออนตาสะออนใจอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ย จักเพิ่นสร้างได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอาเกาะกลางถนนหนทางนะครับเนาะ เพิ่นเอาเกาะกลางนี่ เอาเกาะกลาง แต่ก่อนสิเป็นเกาะกลาง หรือว่าสมัยก่อนเพิ่นสิปลูกต้นไม้ หรือว่าเป็นร่องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวไก่กะข้อมูลอันนี้ก็บ่ค่อยมีเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี ตรงไปจะเป็นกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ กรุงเทพมหานคร ตรงไปทางพู้น ทางพู้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ในบรรยากาศครึ้มๆ ในเวลาค่ำแลงเนาะพี่น้องเนาะ ค่ำแลง ค่ำแลง ในเวลา 14 นาฬิกา 55 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ ของวันที่ วันที่หยังเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย มื้อวันที่ 30 เดือน 6 เนาะ ท้ายเดือนเนาะพี่น้องเอ้ย ท้ายเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย ท้ายเดือนของเดือน 6 แล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็สิเป็นเดือนใหม่วันใหม่พี่น้องเอ้ย ป๊าด ตรงไปพู้นสิเป็นดาวคะนอง พระประแดง อยู่ทางซ้ายมือเนาะ บ่าวไก่ ทางซ้ายมือ สมุทรสาครพี่น้องเอ้ย บ่าวไก่จะตรงไป มุ่งหน้าไปสู่สมุทรปราการเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปสมุทรปราการอีกแล้ว อาจสิบ่ได้แวะบ่าวโบ้เนาะพี่น้องเนาะ อาจเวียกงานเนาะพี่น้องเนาะ มาในหน้าเวียกหน้างานพี่น้อง ว้าว พี่น้องเอ้ย สะออนหลาย สะออนใจหลาย ว้าว พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีพี่น้อง โอ้โห รถคือว่าหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือถนนหมายเลข 35 นะครับเนาะ นี่ ว้าว บ่าวลาวเห็นแล้วสะออน สะออนจ้า สะออนใจอีหลีพี่น้องเอ้ย ตรงไปจะเป็นดาวคะนองเด้อพี่น้องเด้อ ตรงไปจะเป็นดาวคะนอง ว้าว สะออนแฮง โอ้ย นี่ก็คือสะพานลอยเนาะพี่น้องเนาะ ตรงไปจะเป็นบางนา อันนั้น บางนา พระประแดงพี่น้องเอ้ย บ่าวไก่สิเลี้ยวซ้ายออกไปพี่น้องเอ้ย ว้าว นี่คือว่าสิ้นสุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิ้นสุดอยู่ตรงนี้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดฮอดเพียงเท่านี้ก่อน โอ้ โธ่ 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 พี่น้องเอ้ย โธ่ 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 สุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่แหละคือประเทศไทยพี่น้องเอ้ย บ่หยุดยั้งในการก่อสร้างถนนหนทาง หนทางเท่าใดก็บ่เพียงพอเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเพื่อความอำนวยสะดวก อำนวยความสะดวกให้การเดินทาง การขนส่งพี่น้องเอ้ย จั่งสิได้
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 35
จั่งสิได้รวดเร็วขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีพี่น้อง ว้าว มาต่อทางนี้ต่อพี่น้อง นี่เพิ่นกำลังขึ้นเสาตอม่อเนาะ ทางนี้เนาะ ทางนี้กำลังขึ้นเสาตอม่อเด้อ ทางนั้นเพิ่นขึ้นอันนั้นแผ่นปูพื้นแล้วพี่น้องนี่ นี่เพิ่นยังเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่เนาะพี่น้องนี่ ว้าว โธ่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอลังการนี่พี่น้อง ป๊า เบิ่งแต่เหล็กเพิ่นเนาะพี่น้องเด้อ ป๊า เหล็กปอกอ้อย คือสิแม่นส่ำแขนบ่าวไก่พุ้นพี่น้องเอ้ย คือแบบเนาะครับเนาะ คือแบบเพิ่น แบบสิเทปูนหรือว่าสิเทเสาตอม่อ นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นขึ้นแบบก่อน เพิ่นมุงอย่างดีเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นแอ้มไว้อย่างดี เพื่อบ่ให้ฝุ่น เพื่อบ่ให้อิหยังร่วงหล่นใส่รถเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว โธ่พี่น้องเอ้ย ทางนี้เพิ่นกำลังขุดเจาะเนาะ ทางพี้เนาะ เพิ่นกำลังขุดเจาะ ไปรับชมนำบ่าวไก่ต่อเลยพี่น้อง ว้าว พี่น้องเอ้ย ถือว่าถนนเส้นนี้รถหลายหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อุ้ย พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจักเลนก็ยังบ่เพียงพอเนาะพี่น้องเนาะ ต่อการเดินทางหรือว่าการไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน การขนส่งสินค้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นต้องเฮ็ดทางด่วนขึ้นมาอีกเพื่อรองรับ เพื่อบ่ให้รถติดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ถนนเส้นนี้เพิ่นยังมีงานการก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะ การก่อสร้างเพิ่นก็สิติดป้ายบอกชัดเจน ให้เฮาลดความเร็ว ให้เฮาเบี่ยงทางนั้น ให้เฮาเบี่ยงทางนี้ ยามมื้อคืนเพิ่นก็จะเปิดฟืนเปิดไฟไว้ให้ผู้สัญจรในถนนเส้นนี้เนาะ ได้รับรู้ว่าตรงนี้มีการก่อสร้างพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย กับเพิ่นก็แอ้มไว้อย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ แอ้มแล้วปูมาริเออร์ไว้คักแน่ เพื่อบ่ให้รถหรือว่าเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าบ่ให้ไถลไปเบื้องนั้นพี่น้องเอ๋ย ป๊า พี่น้อง เสาทางนี้ก็สูง สูงพี่น้องเอ๋ย ปุ้ย พี่น้อง นี่เพิ่นสิตัดไปทางพุ้นอีกพี่น้องเอ๋ย พู้น ว้าว ทางนั้นสูง สูงพี่น้องเอ๋ย โอ้โห พู้น ทางพุ้นก็มีได้พี่น้องเอ๋ย พู้น พู้น นี่เพิ่นกำลังขึ้นแบบ กำลังขึ้นคานเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เอาเหล็กอันนั้นพาดก่อนพี่น้องเอ๋ย ว้าว ไปรับชมนำบ่าวไก่ต่อเลยพี่น้องเด้อ ว้าว บ่าวไก่ยังอยู่บนถนนหมายเลข 35 อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันได้ไปไสอยู่พี่น้องเอ๋ย ยังอยู่บนถนนเส้นนี้คือเก่าอยู่พี่น้อง มาเบิ่งการก่อสร้างถนนหนทาง เพิ่นก็ใช้รถเนาะครับเนาะ เพื่อการทุ่นแรง ใช้เทคโนโลยีทันสมัยพี่น้องเอ๋ย นี่พี่น้อง บ่าวไก่สิเลี้ยวเข้านี่พี่น้องเอ๋ย เพิ่นก็สิให้เฮาเลี้ยวชัดเจนพี่น้องเอ๋ย ให้เฮาเข้าไปชัดเจนเด้พี่น้องเอ๋ย ถึงเพิ่นสิเฮ็ดก่อสร้าง เพิ่นก็สิมีทางออกทางเข้าให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง มุ่งหน้าต่อไปพี่น้อง พี่น้อง เพิ่นยังมีการทำงานอยู่เด้อพี่น้องทางนี้ เอาแมคโครขุดพี่น้องเอ๋ย นี่ เพิ่นขึ้นเสาตอม่อแล้วพี่น้องเอ๋ย นี่เพิ่นมีการทำงานอยู่ ยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พี่น้องเอ๋ย ว้าว นี่ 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 ข้างบนพุ้นพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ อุ้ย เพิ่นเฮ็ดงาน นี่แหละครับ ผู้อยู่เบื้องหลังในการก่อสร้างถนนหนทาง นี่ นี่ พี่น้องเอ้ย ว้าว เพิ่นใช้รถเนาะ ยกขึ้นเอาพี่น้องเอ้ย ตีแบบ ป๊าดโธ่พี่น้อง เบิ่งเหล็กพี่น้องเอ้ย เบิ่งเหล็ก เบิ่งเหล็ก โอ้โห สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี อุ้ย เบิดคำสิเว้า บ่าวไก่นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย เห็นถนนหนทางเจริญก้าวหน้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นปรับปรุงใหม่ตลอด เฮ็ดใหม่ตลอด สร้างขึ้นมาใหม่ตลอดพี่น้องเอ้ย โอ้โห นี่ นี่พี่น้อง ว้าว พี่ๆ เอ้ย พี่ๆ เอ้ย อยากให้พี่ๆ มาเห็นเด้อ รับชมผ่านคลิปบ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องบ่าวไก่ ฝากไปยังจอแก้วของพี่ๆ ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว พี่น้องเอ๋ย สุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีพี่น้อง โอ้โห พุ้นรถแล่นอยู่ข้างบนนี่พี่น้องเอ๋ย จะมีสะพานชั้นหนึ่ง สะพานกลับรถ อันนั้นพี่น้องเอ๋ย อันนั้นคือสิแม่นทางสะพานข้ามแยกนี่เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว พี่น้องเอ๋ย สุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีพี่น้อง นี่เขาก็เฮ็ดฮอดนี่พี่น้องเอ๋ย ทางพู้นเพิ่นก็สิเฮ็ดมาฮอดนี่ เพื่อสิเชื่อมต่อกันเนาะครับเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดไปเนาะครับเนาะ แล้วเป็นจุดเป็นจุดไปพี่น้องเอ๋ย ว้าว พี่น้องเอ๋ย ตรงไปจะเป็นสมุทรสาครพี่น้อง ว่าสะพานกลับรถตรงไป วุ้ย พี่น้องเอ๋ย ทางนี้เพิ่นก็ยังก่อสร้างยังบ่ทันเฮ็ด เบื้องพี้เพิ่นก็เฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เบื้องพี้เพิ่นก็เฮ็ดอีก โอ้ พี่น้อง สุดยอดอลังการอีหลีพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย อ้าว พี่น้องเอ๋ย สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเอ๋ย บ่าวไก่ก็เก็บภาพบรรยากาศอยู่บนถนนหนทางหมายเลข 35 เนาะพี่น้องเนาะ มาให้เบิ่ง มาให้รับชมผ่านช่องบ่าวไก่ ผ่านช่องแก้ว หรือว่าผ่านช่องทางของบ่าวไก่ เพื่อจะให้พี่ๆ ได้เห็นได้เบิ่งนำบ่าวไก่ว่าถนนหนทางของประเทศไทย เพิ่นเจริญไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ๋ย เป็นไง แต่ที่นี่เป็นไง ให้มาเบิ่งเด้อพี่น้อง พี่น้อง ว่าถนนหนทางของประเทศไทย บอกเลยเลยว่าเจริญ เจริญอีหลีพี่น้องเอ๋ย เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ พี่น้องเอ๋ย บ่าวลาวเห็นแล้ว อุ้ย ประทับใจหลายพี่น้องเอ๋ย สะออน สะออนพี่น้องเอ๋ย อ้าว พี่น้องเอ๋ย สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวไก่ก็ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่ง ถือว่า ยาวนานอันพอสมควรแล้วพี่น้องเอ๋ย สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กะขอฝากแหน่เด้อพี่น้องเอ๋ย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เนาะครับเนาะ เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ สนับสนุนบ่าวไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กะลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ สบายดี